ใครที่อยู่ดูนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมหน่อยได้ไหมครับ เนี่ย ตามชื่อนี้เลยนะครับ ผมมีผู้ติดตามแค่หนึ่งคนครับ อันนี้ไปให้เพื่อนเอาแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวผมฝากช่องนี้ด้วยนะ เอ๊ะเออไม่ใช่ไม่ใช่ กดติดตาม เนี่ยผมฝากช่องนี้ด้วย นี่เพื่อนผมเอง ฝากช่องนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยพิมพ์ว่า อุลตร้า999แล้วก็ เอตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยอุลตร้า999 Channel เนี่ย แล้วก็อีกช่องหนึ่งอยู่ไหนวะ ดูทั้งหมด เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โตโน่ โตโน่ 1122ว้าว นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ้อยอิดผิดเอกผิดเอกอึบ อึบอึบ อึบโอ้โห เอ้ย โอเค โตโน่1122เอาไม่พบ เดี๋ยวลงนี่ โจ โน่ อินสปอร์ต Channel ใช่ไหม ได้ไหมมีไหม นั่นนี้ นั่นนี้ เฮ้ย ทุกคนมันอยู่ไหนอะ อืม เออ เออ อืม อืม มันอยู่ไหน โอ้โห ไม่เจอ งั้นไม่เป็นไรครับ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ